มากๆเลยนะคะ คุณพี่ย้อยนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดนครปฐมเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าคะราคาผืนละ สองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้บอกว่ารับนะคะ สีน้ำตาลเม็ดมะขาม สีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้นุ่มมี สิบ สี สิบ เฉดค่ะ ให้คุณลูกค้านะคะ ได้เลือกได้ชมกันรับ หนึ่ง ผืนได้ไหมได้เลยคุณลูกค้าขาหนึ่งผืน สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีริบบิ้นนะคะ แถมให้ฟรีอีก หนึ่ง ชิ้นด้วย แต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าเลือกซื้อ สอง ผืน รับ สอง ผืนวันนี้ ห้าร้อย บาท คุณลูกค้าขาแล้วก็มีถุงผ้าพร้อมริบบิ้นแถมให้ฟรี หนึ่ง เซตแบบนี้ด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าคะในรูปแบบของผ้าคลุมไหล่ค่ะ ใส่ดีใส่สวยใส่สบายเหมือนในหุ่นที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้ค่ะ ที่ในหุ่นใส่อยู่สีอะไรคะที่ในหุ่นใส่อยู่นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามแล้วก็สีชมพูค่ะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนอยากซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ เรามีมากมายหลากหลายเฉดสี ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ ที่อยู่ในหุ่นตอนนี้จะเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขาม แล้วก็สีชมพูคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแดงค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีน้ำตาลแดงสวยมากๆเลย สวยทุกผืนค่ะ สวยทุกผืนสวยทุกสีนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะชอบเฉดสีไหนแค่นั้นเอง คุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีครามนะคะ ผืนนี้จะเป็นครามน้ำตาล ผืนนี้ก็จะเป็นสีครามน้ำตาลค่ะ สวยคลาสสิก สวยคลาสสิก สวยเข้มมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ สนใจนะคะ สีแดงชอบสีแดงสดใสนะคุณลูกค้าขาเป็นสีแดงที่มีความสวย คุณลูกค้าขาเป็นสีแดงที่มีความสวยพอดีสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่สีแดงแป๊ดเป็นสีแดงที่พอดีสวยมากๆเลย คุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำตาลค่ะ ผืนนี้สีน้ำตาลนะคะ ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ผืนนี้สีน้ำตาล ผืนนี้สีน้ำตาลจ้ะหนึ่งผืนสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าวันนี้เลือกซื้อเลือกช็อป สองผืนจ่ายเพียงแค่ ห้าร้อย บาท คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีทั่วไทย พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นสีนะ สีส้มชาไทย ผืนนี้จะเป็นสีส้มชาไทย จะเป็นสีส้มเข้มๆนิดนึง คุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีส้มชาไทยค่ะ <coughs> เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบเป็นสีม่วงดำค่ะ ผืนนี้นะคะจะเป็นแบบว่าเป็นลายขั้นสวยๆเลยนะคะ สีม่วงดำค่ะพี่ สีม่วงดำค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีดำค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วจะมีเส้นแถบตรงนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีเส้นยืนตรงนี้นะคะ มัดเป็นสีน้ำเงินเพิ่มเติมเข้ามาด้วยทำให้ผ้าผืนนี้มีความสวย มีความโดดเด่นมากๆเลย คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ และที่สำคัญคือรีดง่ายนะคะ คุณลูกค้าซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ชอบแน่นอน เพราะว่าเป็นงานผ้าฝ้ายทอมือ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชน งานผ้าไทยแฮนด์เมดผืนนี้สีส้ม สีส้มค่ะ ผืนนี้สีส้ม สีส้ม orange เลย มีความสวยสดใส คุณลูกค้าคะ มีความสวยแล้วก็สดใสมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เลือกซื้อ หนึ่ง ผืน สองร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะรับ สอง ผืนวันนี้ ห้าร้อย บาทค่ะ สอง ผืน ห้าร้อย บาท คุณลูกค้าจะกลับจะจับคู่กับเฉดสีไหนหรือว่านะคะ จะเลือกซื้อเหมือนคุณพี่ย้อยนะคะ คุณพี่ย้อยบอกว่ารับนะคะ สีน้ำตาลเปลือกไม้ทั้งสองผืนเลย สีน้ำตาลเปลือกไม้ทั้งสองผืนเลย ได้เลยคุณลูกค้าคะอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนอยากได้นะคะอ่าอย่างเช่นแบบซื้ออย่างเงี้ยสีน้ำตาลเปลือกไม้สองชิ้นห้า ห้าร้อยบาท แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ารับสีชมพูกับสีน้ำตาลเปลือกไม้คู่หนึ่งก็ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าสะดวกซื้อแบบไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย หรือว่าจะซื้อนะคะมากกว่านะคะสองผืนสี่ผืนหกผืน เลือกซื้อเลือกช็อปได้ตามใจชอบ ตอนนี้ยังมีให้เลือกให้ชมทั้งหมด สิบ เฉดสี วันนี้ยังมีให้เลือกให้ชมทั้งหมด สิบ เฉดสี คุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา วันนี้ในรูปแบบของผ้าคลุมไหล่ วันนี้ในรูปแบบของงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวย แล้วก็พรีเมียมมากๆ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะ เราก็มีผ้านะคะ สวยๆนะคะ ไว้ใส่นะคะกันลมกันหนาวเพิ่มเติมด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ก็อย่าให้แบบว่าถ้าเราต้องแบบว่าออกข้างนอกหรือว่าเราต้องออกข้างนอกแล้วต้องไปเจอลมหนาวแบบนี้เราก็หาเสื้อคลุมนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆก็เป็นผ้าคลุมนี่แหละค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่สวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราช่วงนี้ก็จัดโปรยาวๆเลยคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าหนาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนาะก็จัดโปรโมชั่นให้เลยหนึ่งผืนสองร้อยเก้าสิบบาท แต่ถ้าวันนี้สั่งซื้อสองผืน คุณลูกค้าจ๋าห้าร้อยบาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้คุณพี่ย้อยนะคะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดนครปฐมขอบพระคุณมากๆเลย นุ่มแถมถุงผ้าพร้อมริบบิ้นไปให้ด้วยนะจ๊ะพี่แพ็คใส่ถุงไปให้เรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามถ้าชอบผ้าไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยขอบพระคุณค่ะ